สวัสดีครับ พบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official วันนี้ก็มา ดู การให้อาหารปลาครับปลาในบ่อ ไรนาสวนผสมนี่แหละครับนี่ครับ ปล่อยปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสลิดครับนี่ ปลาธรรมชาติก็มีเข้ามาครับพวกปลาช่อนปลาหมอปลาดุก ปลากระดีนี่ยังหลายเลยครับ มากินอาหารครับเนี่ย ตอนนี้อากาศร้อนๆครับจะขึ้นมาแต่ถ้าหนาวๆเย็นๆครับช่วงเช้าๆเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นมากินอาหารครับ เดี๋ยวหลายอยู่ครับนี่ปลาปล่อยสองสามพันตัวนะครับ สองปีแล้วนะครับนี่ มันก็จะออก แม่แผ่ลูกอยู่นี่ครับ พอได้ครับ เลี้ยงแล้วก็ไม่กล้ากินมันครับ สงสารมัน ดูมันกินอาหารก็มีความสุขครับ <laughs> มันก็จะ มีป่าผักบุ้งนี่แหละครับป่ายาป่าผักบุ้งก็เป็นที่แหล่งอาศัยแหล่งหลบภัยมันครับ แล้วก็เป็นอาหารมันด้วยครับรากผักบุ้ง หรือพวกยานี่ครับ ยอดผักบุ้งอะไรมันนี่ครับจะเป็นอาหารของเขาด้วยครับปลาพวกนี้เป็นปลากินพืช หลายอยู่ครับ เยอะอยู่นะครับมันก็ยังออกลูกออกไรอีกครับ มันก็ โดยเฉพาะปลาสลิดผมปล่อยสามร้อยคู่นะครับนี่สองปีสามปีแล้วครับเพราะน้ำไม่เคยแห้งเลย ผมว่ามันลูกมันอาจจะออกเต็มนี่แหละครับผมว่า มันจะอยู่กับปลายาเนี่ยครับพวกปลาสลิดมันจะอยู่ใต้พวกยาพวกผักบุ้งนี่แหละครับนี่ นี่คือธรรมชาติของมันครับมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะไม่ค่อยโผล่ให้เราเห็นนะครับ เคยเห็นอยู่ครับตัวใหญ่ๆมันจะออกมากินอาหารครับ พวกนี้มันระวังภัยสูงครับ ก็ได้ อาหารมันครับ เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เลี้ยงเข้าไปพอเลี้ยงแล้วก็ผูกพันครับไม่กล้ากินเขา ไปดูอะไรไปครับ ถึงเขาขึ้นมากินอาหารก็ดีใจแล้วครับ มีหลายรุ่นครับรุ่นละ สองโลก็มีครับ สองโลกิโลหนึ่งเจ็ดขีดแปดขีดไล่ลงมาครับกระทั่ง ผมเคยเห็นมันออกลูกครับมีอยู่ครับลูกแดงๆมันก็ ลูกวิ่งเข้าปากมันก็อมลูกไว้ ปลานิล อ้วนครับเพราะคุณอาหารทุกวัน แล้วก็ ปลามันโลกแบบนี้นะครับมันก็เป็นธรรมชาติของมันครับ รากผักบุ้งพวกรากหญ้าอะไรครับมันก็จะกิน ครับ จะอ้วนครับปลาอ้วนเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผู้กองช้าง Jo1 Official ด้วยนะครับเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยดาครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยครับ สวัสดีครับ